สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 นะครับ สวัสดีครับผมกับโหน่งพระบ้านๆ789นะครับ นี่ มาวันนี้เรามาพูดคุยกับวัดพนมรอกนะครับกรุวัดพนมรอกหลวงพ่อเดิมเหมือนเดิมนะครับ ช่วงเช้าๆสวัสดีทุกท่านที่กดติดตามนะครับ มาหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะพระครูนิวาสธรรมขันธ์ ราคานี้ ทบทวนก่อนนะมีคนถามผมมาเรื่อยนะผมทบทวนก่อนนะครับว่า 3,000 บาทผมแบ่งปันถึงแค่วันที่30นะครับราคานี้นะเพราะว่าช่วงนี้พระหายากแล้วพระหายากคนที่มีก็หวงแหนแล้วนะครับคนที่มีก็หวงแหนแล้วว่า เพราะว่าพระเนี่ย มีจำนวนจำกัดนะแต่กรุออกมาก็ 17,000 องค์นะครับ 17,000 องค์คนที่มีก็หวงแหนละคนที่แบ่งปันก็ อยากจะได้มูลค่าที่สูงขึ้นแล้วเนาะมูลค่าที่สูงขึ้น เข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันมาวันนี้อันดับแรกนี่เลยผมแบ่งปันนี่เลยมีดนะ เป็นมีดคู่โบสถ์นะเป็นมีดโบสถ์100 ปีของกรุวัดพนมรอกครับผมมีดนี้นะผมยังพอมีอยู่ผมแบ่งปันเป็นคู่นะครับคู่ละ 1,500 บาท 1,500 บาทเลยนะนี่เลยนะครับ นี่ 1,500 บาท ก็ นี่เลยนะนี่ มีดนี้ที่มาดีนะที่มาดี เหล็กนะครับเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กชุกกระชีนะที่เขาเรียกผมสอบถามจากคนเฒ่าคนแก่เขา เป็นเหล็กใต้ฐานพระประธานโบสถ์100 ปีนะ เป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างเนาะในปี 2468 ก็รวมทุกวันนี้ก็ 99 ปีก็100 ปีแล้วครับเนี่ยน่าจะถึงเดือนเขาแล้วนะน่าจะ100 ปีเขาเขียนมาเลยนะ พิธีปลุกเสกก็ดีเหล็กดีที่มาดีนะครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กใต้ฐานพระประธานเนาะคนเราทำอะไรที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยคนไทยก็บอกได้เลยว่า มีความศรัทธาอยู่แล้วนะเกี่ยวกับโบสถ์การบวช การสวดปฏิโมกข์ถ้าพูดถึงเนี่ย เหมือนที่เขาว่าปลุกเสกไตรมาสนี่คือ99ไตรมาสเลยนะ <laughs> เหล็กตัวนี้นะ เหล็กดีนะแล้วก็พิธีปลุกเสกก็ปลุกเสกในโบสถ์ที่วัดพนมรอกเลยนะที่วัดที่หลวงพ่อเดิมท่านเป็นคนสร้างเลยนะครับผม เหล็กนี้นะแล้วก็มีอธิษฐานจิตเนี่ยมีพระอาจารย์แจ้ มีพระอาจารย์ดิเลกด้วยนะอธิษฐานจิตนะครับนี่เลย นี่ ได้คู่กัน นี่เลยนะครับ นี่เขียนอย่างนี้เลยได้คู่กันนะ นี่ได้2อันผมแบ่งปันคู่เลยนะครับในราคา 1,500 บาท 1,500 บาทได้คู่เลยนะ ได้คู่เลย มีเก็บเงินปลายทางมีโอนนะครับนี่เลยเอาที่สบายใจเหลือไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าได้มาก็100 เล่มที่ได้จองมาตั้งแต่วัดนะเขาสร้างจำนวนจำกัดเลยนะสร้างแค่700นะ ก็อันนี้350อันนี้350นะวันนั้นก็แจกกันไป ครับผมอันนี้แบ่งปันกันแบบเบาๆบ้านๆนะครับอ่ะ นี่เลยเบอร์โทรช่องทางการติดต่อผมนะ นี่เลยนะครับผม เนี่ยทักไลน์มาก็ได้ทักไลน์มา โทรมาก็ได้นะครับมาเดี๋ยวนี้เรามา ต่อเป็นพระนะคราวนี้พระนะมีดจบไปแล้วนะใครอยากได้มีดก็จัดไปนะครับ นี่เลย คราวนี้พระเนี่ยพอดีผมได้แบ่งปันกับเพื่อนมานะเป็นพิมพ์ซีเนี่ยได้มาองค์เดียวเลยองค์เดียวเลยนะเขาก็ไม่ค่อยมีนะพิมพ์ซีเขาไม่ค่อยสวยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังก่อนนะว่า พระเนี่ยที่แตกกรุออกมาจากกรุวัดพนมรอกเนี่ยเขาจะมีพิมพ์ A เขาจะมีพิมพ์ A มีพิมพ์ B แล้วก็มีพิมพ์ C นะครับเนี่ยวันนี้ผมมีให้ชม3พิมพ์เลยใครอยากแบ่งปันผมก็ 3,000 บาทนะครับมีโอนมีปลายทางจัดได้เลยราคานี้ผมแบ่งให้ถึงแค่วันที่30นะครับ นี่เลย นี่คือพิมพ์ A พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่เลย นี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยม นี่นะพิมพ์ที่1เขาเลยเนี่ยพิมพ์ A ฐานสูงยศข้อนิยมเลยนะโคตรโคตรของคำว่านิยมเลยนะเพราะว่าเป็นพิมพ์ที่มีประสบการณ์นะ มีดแทงไม่เข้านะพิมพ์เนี้ยเขาออกข่าวให้ดูนะ4แผลเลยจึ๊ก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 เลยนะนี่ แล้วก็มีเข็มฉีดยานะ ฉีดเนี่ย ฉีดไม่เข้าเลยนะ แล้วก็มีเข็ม น้ำเกลือนะฉีดเข้าน้ำเกลือนี่ก็ฉีดไม่เข้าละมีรถล้มรถคว่ำนะนี่คือประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะ คงกระพันชาตรีเลยนะ นี่แล้วก็ในส่วนของด้านเมตตามหานิยมนี่ก็ค้าขายดีนะร่ำรวย ขายดีจากปกตินี่ติดติดขัดขัดก็เป็นดีขึ้นนะครับมีอาเจกท่านหนึ่งก็เหมือนกันนะ ซื้อผมไปปุ๊บถูกรางวัลที่2เลยนะครับเนี่ยถูกรางวัลที่2เลยนะนี่คือพิมพ์ A นะ พิมพ์ A นะนี่คือด้านเมตตามหานิยมแล้วนะ พิมพ์ A แล้วก็พิมพ์ B พิมพ์ B เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งฐานกลางนะนี่ แล้วก็จะมีพิมพ์ C อย่างนี้เลยพูดถึงแล้วก็พุทธคุณไม่ได้แตกต่างกันนะครับทุกพิมพ์มีพุทธคุณหมดเพราะว่ามาจากที่เดียวกันนะมาจากกูเดียวกัน นี่เลย100 ปีนะ หลายท่านนะที่แบบว่า อยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะเพราะว่าชื่อเสียงของท่านเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนจนถึงสมัยไหนนะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นะเพราะอะไร อย่างวัดหนองหลวงนี่ก็โอ้โหเป็นล้านนะครับเป็นล้านนะได้แค่มองนะได้แค่มองนะครับ นี่อย่างไม่ใช่วัดหนองโพนะวัดหนองโพนะ เป็นล้านวัดหนองหลวงนี่ก็ เป็นแสนนะครับหลักแสนเลยนะครับหลักแสนเลยนะครับแต่พอนี้ มาแตกกรุในกรุนี้เนี่ยเพิ่งแตกมาได้4 เดือนกว่าแล้วนะแตกกรุวันที่3 พฤษภาเนี่ยท่านมาโปรดแล้วนะท่านมาโปรดแล้วเพราะฉะนั้นเรารีบคว้าสิใครอยากได้ก็รีบคว้าของมันต้องมีนะอย่างนี้มันต้องมีของมันต้องมีอ่ะ3 พิมพ์นะดูหมดแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเดี๋ยวผมไล่ส่องให้ดูปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะ ปิดตามรายการปิดตามหมายเลขเลยจะได้ตรงปกทุกท่านนะและทุกรายการผมบอกเลยว่าผมรับประกันพระแท้นะผมรับประกันพระแท้ไม่แท้ผมรับคืนเลยนะไม่แท้ผมรับคืน นี่และนอกเหนือจากคำพูดของผมเนี่ยผมยังมีบัตรให้ด้วยนะผมยังมีบัตรให้ด้วยบัตรนี้บัตรรับรองพระแท้ นะครับหลวงพ่อเดิมพิมพ์ A แม้ผมจะมีรายงานพิมพ์แล้วก็รายละเอียดเลยนะกรุอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ประเภทรูปหล่อโบราณนะนี่แล้วผมก็จะถ่ายรูปหน้าหลังให้ตรงกันนะ นี่ด้านหลังผมจะถ่ายด้านหลังนี่สำคัญเลยข้อ1ผมรับประกันพระแท้นะ 100% 2ไม่แท้ผมรับคืนนี่มันจบกันตรงนี้เลยนะจบกันตรงนี้เลยระหว่างท่านกับผมที่เช่าหาผมไปนะเงินท่านแท้พระผมก็แท้นี่ครับผม เหมือนท่านเช่ามา 3,000 บาทเนี่ยเงินท่านไม่สูญไปไหนเลยรับรองไม่แท้ผมคืนไม่ว่าท่านจะเอาไปตรวจศักยภาพ ตรวจกล้อง 1000X ตรวจเครื่องเซมเครื่องซิมอะไรที่ว่าเครื่องเซนอิเล็กตรอนที่ว่าการตรวจหาโลหะ ที่เป็นเครื่องระดับโลกนะที่เขาตรวจสอบกันก็ได้หรือว่าท่านจะไปชั่งน้ำหนักก็ได้ท่านจะเอาไป ตรวจหาค่าทองก็ได้เพราะว่าหลวงพ่อท่านเล่นแร่แปรธาตุเนาะเล่นแร่แปรธาตุอ่ะได้โอเคนะครับเข้าใจตรงกัน เข้าใจตรงกันมารายการที่1คราวนี้ พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับฐานสูงนิยมนะ นี่ผมก็จะดูโดยรวมก่อน ดูโดยรวมก่อนนะ เป็นธรรมชาติของพระกรุนะครับเป็นธรรมชาติของพระกรุต้องมีดินต้องมีแคนไซต์ นี่ต้องมีความเก่านะของสนิมโลหะ เนื้อต้องแบบ ความเก่าบ่งบอกได้นะทำอะไรก็ทำได้นะแต่ทำให้โลหะเก่านี่ ผมว่ายากหน่อยนะยากหน่อยนะ มาเรามาดูกันเลยนะอันดับแรกผมก็จะดูอย่างนี้ดูภาพโดยรวมก่อนนะว่าหน้าตาชัดเจน นี่หล่อเต็มไหมมีแหว่งไหมอย่างนี้นะแล้วอันดับหนึ่งผมก็ส่องหน้ากันก่อน หน้าตาเลยนะ นี่หน้าตาชัดเจนนะครับมีหน้ามีตามีปากเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งกล้องไม่ชัด นี่ดูหน้าตานะครับถ้าอย่างนี้นี่ผมโอเคนะถือว่าเป็นพระหล่อที่โอเคละ มีตาเห็นไหมครับมีจมูกมีปาก นะแล้วก็ดูหูนะแล้วก็ดูโดยรวมลงไปนะอันดับแรกที่ผมดูผมจะดูอย่างนี้นะดูง่ายๆนะครับดูหน้าตาปากจมูกชัดเจน แล้วก็มาดูเนื้อผิวพรรณดูโลหะนะโลหะดูนะครับเก่าไหมครับเก่านะ เก่านะง่ายๆนะเก่านะ นี่ มีดินมีกรุมีคราบเก่ามีสนิมเขียว เห็นไหมครับดูเป็นธรรมชาตินะดูให้เป็นธรรมชาตินะ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับผมนี่เต็มเต็ม นี่นะก็ดูให้รวมๆอ่ะดูให้โดยรวมดูให้ทั่ว ดูให้ทั่วนะ ก็โอเคนะอย่างนี้ผมว่าถือว่าสมบูรณ์ละสมบูรณ์ละ หน้าตารายการที่หนึ่งนะรายการที่หนึ่งเดี๋ยวผมดูแป๊บก่อน ถือว่าไฟยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะมัวๆพี่ว่าไหม นี่อ่ะรายการที่สองครับสอง นี่ดูดีขึ้นนะนี่ดูผิวพรรณดูหน้าตาก่อนนะเนี่ยจมูกตาปากเห็นไหมครับชัดเจนนะ อย่างนี้เนี่ยชัดเจนละดูแล้วคราวนี้เราก็ดูโดยรวมนะ เนี่ย เป็นพระหล่อธรรมชาติของพระหล่อนะครับจะให้สวยจะให้แบบเน้นแบบปิ๊งปิ๊งเหมือนกับพระปั๊มเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่เราต้อง พระหล่อแหละเราต้องดูโลหะให้เป็นนะครับดูโลหะให้เป็นนะครับ นี่ดูนะหน้าตาจมูกเห็นไกลๆเลยนะอันนี้แล้วผมก็จะส่อง โอ้ชัดเจนนี่ไงมีตานะถ้าอยากให้ชัดๆก็เอาแปรงปัดนะจะเห็นลูกตาเลยเห็นไหมกลมๆเลยจมูกปากนี่นี่คือพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับโลหะเป็นไงครับธรรมชาตินะ ดูเก่านะครับเก่า สวยงามนะครับตะคงตะไคร้แคนไซต์แคนไซต์ไม่ขึ้นนะองค์นี้นะแต่สนิมเขียวมี นี่ดูโดยรวมนะอ่ะ ชื่นชอบปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะผมรับประกันแท้ทุกรายการนะครับ ผมรับประกันแท้ทุกรายการ ผมว่ามันกล้องผมไม่ชัดหรือว่ามันยังไงนะเดี๋ยวผมเช็ดกล้องก่อนดีกว่า มันน่าจะโดนไอน้ำ โอเครายการที่สองนะครับ รายการที่สอง มาต่อกัน รายการที่สาม ชัดขึ้นนะผมว่านะมันโดนไอนะเห็นไหมครับ ดูรวมๆนะหน้าตาปากจมูกชัดเจนชัดเจนนะครับ นี่โลหะใช้ได้ สวยนะครับ นี่เลย นี่ นี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ นี่ไหมครับ หน้าตาปากจมูกชัดเจนเลยนะ นี่กล้องผมเป็นอะไรนะวันนี้ กล้องผมเป็นอะไรนะวันนี้ นี่ดูนะครับชัดเจนนะ ผิวพรรณโลหะเห็นไหมครับสนิมเขียวนะ ชัดเจน นี่เห็นไหมครับมีดินมีกรุมีคราบ นี่มีความธรรมชาติของความเก่านะ ชัดเจนนะครับชัดเจน นี่เลย นี่ชัดเจนนะ นี่ชัดเจนแล้วคราวนี้โอ้กล้องไม่ค่อยชัด รายการที่3นะครับรายการที่3นี่ใครปิดก็ปิดตามรายการเลยนะครับทักไลน์ผมมา นี่รอไปประกบ นี่เลยนะครับต้องมีตะเข็บเนี่ยสนิมเขียวขึ้นสวยงามนะครับ สวยงามบ่งบอกถึงธรรมชาติบ่งบอกถึงความเก่าเนาะ นี่ก็ 3,000 บาทนะครับใครปิดก็ปิดมาได้เลยนะครับนี่มีโอนมีปลายทางนะครับปลายทางผมเก็บเพิ่ม100 บาทปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาทอ่ะรายการที่3รายการที่3แล้วนะครับ รายการที่4ครับ นี่เลยนี่เห็นไหมครับ ดูหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะตรงนี้เอาไปแปรงเอาแปรงปัดจะชัดขึ้นนะ มีแคนไซต์นะครับมีแคนไซต์ดูมีสนิมเก่า สนิมเขียวนะดูเนื้อหาโลหะนะ สวยงามนะครับชัดเจนบ่งบอกว่าอายุอานามนี่90 ปีถึง100 ปีนะครับ90 ปีถึง100 ปีหล่อแบบโบราณต้องมีตะเข็บนะครับเนี่ย นี่เลยสนิมคงสนิมเขียวขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับสวยงามนะ บ่งบอกถึงความเก่าความธรรมชาติเลยนะตอนนี้กระแสพระ ดีขึ้นนะครับดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ดีวันดีคืนมีสกู๊ปมีข่าว มีการไปสัมภาษณ์นะครับผมนี่ไวยากรณ์วัดกำนันอำเภอพูดถึงคุณนะ หลายด้านนะตอนนี้กำลังแรงเลยนะกำลังแรงใครยังไม่มีของมันต้องมีนะครับของมันต้องมีเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยนะอนาคตสดใสนะครับอนาคตสดใส กับราคาเบาๆ กับราคาเบาๆรายการที่4พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ประสบการณ์เลยพิมพ์นี้ นี่ รายการที่5 นี่ ดูเนื้อหาก่อนนะดูไกลๆเห็นไหมครับหน้าตาปากจมูกชัดเจน ชัดเจนนะครับ นี่ ชัดเจน นี่ใต้ฐานนะ ดูเนื้อหาดูโลหะนะชัดเจน นี่สวยงามนะครับ บอกเลยว่าดู สวยงามมาก ฟอร์มเต็มๆหล่อแบบเต็มๆนะครับไม่มีเว้ามีแหว่งเลยดูตาดูจมูกตากลมๆเลยเห็นไหมครับ นี่มีปากมีจมูกอย่างนี้นี่ถือว่าสวยแล้วนะผมบอกเลยว่าสวย สวยแล้วนะนี่ เราไปประกบรายการที่5นะครับรายการที่5นี่ความชัดเจนพระเยอะขึ้นมากๆนะจากแรกๆนะครับ จากแรกๆก็จะมีหน้ามือมีหลังมือนะ การไม่ว่าเป็นอะไรนะไม่ว่าอะไรทุกอย่างมันก็จะมีความคิดเห็นเห็นต่างนะเห็นแท้มั่งไม่แท้มั่งมีดำมีขาวไม่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาตินี่ธรรมชาติแต่ทุกอย่าง ก็จบที่ว่าความแท้นะครับผมที่ว่าความแท้นะเพราะว่าระยะเวลาผ่านมาเรื่อยมาเรื่อยความชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสายวิทยาศาสตร์ ใช้กล้อง 1000x เนี่ยส่องเขาก็ออกมาแล้ว90 ปีถึง100 ปีใช่ไหม ยังไม่พอเขาก็ไปส่งเพิ่มอีกส่งเป็นเครื่องที่เหนือขึ้นไปอีกที่เป็นเครื่องที่แบบทั่วโลกที่สากลก็ยอมรับนะในการตรวจสอบว่าโลหะ ได้อายุอานามเท่าไหร่ในการตรวจวัตถุโบราณนะเนาะเป็นเครื่องเซนนะน่าจะเป็นเครื่องเซนเนี่ยเครื่องเซนอิเล็กตรอนนะที่ว่าเครื่องหลายๆล้านนะหลายสิบล้านนะที่เขาไปตรวจก็บ่งบอกมาในแนวทางเดียวกันนะครับว่า90 ปีถึง100 ปีนะครับ90 ปีถึง100 ปีนะ นี่เหมือนกันเลยก็ไปสอดคล้องกับโบสถ์ที่แตกนะเพราะว่าเป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมท่านเป็นคนสร้างใช่ไหมที่เขียนไว้อยู่ข้างฝาเลยนะพระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับ วงเล็บหลวงพ่อเดิมนะครับสร้างในปี 2468 แล้วเสร็จในปี 2471 นะครับผมก็ใช้เวลา3 ปีนะในการสร้างนะ ในการสร้างอ่ะโอเคนะครับก็ ค่อยๆฟังกันไปนี่คนที่จะเช่าหาก็ไม่ต้องคิดมากนะครับก่อนจะเช่าหาท่านก็ไปหาข้อมูลก่อนได้นะครับไม่เช่าผมไม่เป็นไรดูกันก่อนดูกันพูดคุยกันนะครับทักทายกันชอบก็ปิดไม่ชอบก็ผ่านได้สบายใจเลยนะครับแต่ถ้าท่านเช่าหาผมไปผมก็รับประกันแท้ ให้นะครับผม 3,000 บาท มีโอนมีปลายทางนะครับปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาทนะครับเข้าใจตรงกันมา รายการที่ 6 พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะพิมพ์ A ฐานสูงนิยม นี่ดูไกลๆก่อนเลย หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะมีลูกตรงลูกตาเห็นไหมครับนี่แล้วเราก็จะดูฟอร์มโดยรวมว่าพระเนี่ยหล่อเต็มไหมโลหะเต็มไหมมีหลุมมีบ่อไหมอะไรอย่างนี้นะครับนี่เลยถ้าอย่างนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์ละในตัวผมนะในส่วนตัวผมนะใครยังไงผมไม่รู้นะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าสวยสมบูรณ์ละ มาแล้วเราก็มาส่องผมก็จะดูที่หน้าตาก่อนในอันดับแรก นี่หน้าตาชัดเจนนะครับ มีตามีปากมีจมูกเห็นไหมครับชัดเจนนะอย่างนี้นะ นี่หายากนะนี่ถ้าไม่ชัดเจนนี่ดูพิมพ์นี้ดูพิมพ์นี้ พิมพ์นี้คือพิมพ์ C นะพิมพ์ C นี่เขาจะไม่มีหน้าตาเลยนะดูสิครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่เลยอย่างนี้นี่ไม่ชัดเจนเนาะอย่างนี้ไม่ชัดเจนนะ <laughs> ไม่ชัดเจนอย่างนี้ไม่ชัดเจนนี่ชัดเจนต้องอย่างนี้นะครับมีหน้ามีตานะ นี่เลย เห็นนะครับ นี่ดูผิวพรรณดูโลหะนะบ่งบอกถึงความเก่านะ เก่าแล้วยังไม่พอนะได้ธรรมชาติด้วยนะผมไม่มีการล้างไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นเลยนะนี่เดิมๆเลย นี่ดูสไลด์ดูนะครับเนี่ยสนิมเขียวขึ้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ สนิมเขียวขึ้นเลยมีคราบกรุ ความเดิมนะพระกรุก็ต้องมีคราบนะ ต้องมีคราบนะธรรมดานะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ นะสนิมเขียวขึ้นเลยนะครับบ่งบอกเป็นธรรมชาติบ่งบอกถึงความเก่านะ นี่แล้วมีอะไรแคนไซต์ขึ้นด้วยเห็นไหมครับนี่เลยอันนี้น่าจะเป็นปฏิกิริยาของธรรมชาติของโลหะนะครับผมว่านะ อยู่ใต้ดินมานานเนาะอยู่กับความอับความชื้นนี่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมาเจอความร้อนมาเจออากาศนี่มาเจออุณหภูมิอะไรที่แตกต่างกันไปก็จะมีไขมีอะไรขึ้นนี่คือบ่งบอกถึงว่าโลหะเก่านะ โลหะถึงบอกถึงความเก่าเนาะ นี่เลย นี่เห็นไหมตะเข็บพระหล่อก็มีตะเข็บ รายการที่6นะครับ ก็เพิ่มไลน์ผมมาโทรเข้ามาได้แล้วก็ ส่งรูปมาก็ได้แล้วบอกหมายเลขก็ได้บอกเลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปกลับไปนะจะได้ตรงกันแล้วก็ชัดเจนนะว่าเอ้ยถูกต้องอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าไม่ตรงปกนะมันจะได้แบบชัดเจนกันนะครับชัดเจนกัน มารายการที่7วันนี้ผมมีแบ่งปันแค่10รายการเองนะครับ10รายการเองรายการที่7พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับบอกหมายเลขมาเลยนะพิมพ์มาเนี่ยองค์นี้องค์นี้หรือไม่ก็ ดูแล้วก็เพิ่มเพื่อนผมไว้นะวันไหนพร้อมวันไหนก็ได้นะครับทักมาน้องมีไหมหมดหรือยังพิมพ์นี้ขายเท่าไหร่อะไรเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ราคายังไงอย่างนี้ได้หมดนะมีพิมพ์ A ไหมพิมพ์ B ไหมพิมพ์ C ไหม มีพิมพ์หายากไหมน้องอะไรพิมพ์ลูกกระเดือกเนี่ยทักมาได้นะผมไม่หยิ่งนะผมพูดคุยกับทุกท่านนะครับผมพูดคุยกับท่านอยากให้ผมถ่ายรูปองค์ไหนบอกได้เลยนะครับ การแบ่งปันผมแบ่งปันด้วยใจนะแบบบ้านๆนี่แหละครับเอาแบบบ้านๆนี่แหละนี่เลยอ่ะนี่ไหมครับหน้าตาชัดเจนนะครับ รายการที่7ปากจมูกเห็นไหมครับสวยงามนะอย่างนี้หล่อเต็มๆเลย นี่ดูความเก่าของโลหะนะ นี่เลยนะครับ โอ้โหเป็นไงครับแคนทรงแคนไซตะไคร้ เนี่ยเขียวๆขึ้นเลยสนิมคงสนิมเขียวนะ นี่ดูง่ายนะพระแท้ดูง่ายนะไม่ต้องมีใครสอนครับเดี๋ยวนี้แรกๆนี่มีคนสอนนะ ว่าดู อย่างนั้นดูอย่างนี้ดูอย่างนี้อย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีใครสอนครับไม่ต้องมีใครสอนดูกันเองดูกันเป็นดูกันเป็นนะครับนี่เลย นี่นะครับดูให้บ่อยๆนะโลหะเขานะครับ แต่ก่อนเห็นไหมครับช่วงแรกๆที่เราแบ่งปันพระกันพระเก๊พระเก๊กลัวเก๊กลัวอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวทุกวันนี้มาผมเห็นแฟนเพจผมหรือว่าทุกท่านที่เช่าหาผมไปนะไม่มีใครค่อยพูดเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าดูเป็นแล้วไงดูเป็นแล้วไงแรกๆใครไม่เคยเห็นเนาะตื่นตัวตื่นเต้นกับเขาหมดก็เจอเก๊ไปอะไรมั่งเยอะแยะเดี๋ยวนี้มันดูง่ายไง มันดูง่ายนะพอใครเห็นของจริงของแท้บ่อยๆอยู่กับตัวส่องเนี่ย ก็ดูง่ายนะครับดูง่าย รายการที่7ครับ รายการที่8ครับนี่เลยพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่เห็นไหมดูดิ เนี่ยดูเนื้อหาเขาจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับโลหะนี่เลยนะครับหน้าตาปากจมูกชัดเจนนี่คือพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยม พิมพ์นี้นิยมนะผมให้เป็นคำว่าโคตรนิยมเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหประสบการณ์เยอะนะพิมพ์นี้ประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์เยอะนะครับ รายการที่8รายการที่8นะครับ พิมพ์ A ฐานสูงนิยม นะ รายการที่9อันนี้เป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับเป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งฐานกลางนะพิมพ์ B หน้าฝรั่งฐานกลางนะนี่เลย นี่ตัวนี้ก็นิยมเหมือนกันนะเพราะว่าหน้าตาท่านสวยนะหน้าตาท่านสวย นี่เห็นไหมครับ มีหน้ามีตามีปากมีจมูกนะเห็นไหมชัดเจนชัดเจนนะ พระหล่อนะหล่อได้อย่างนี้นะเห็นเนื้อหนังอย่างนี้เห็นตาเห็นจมูกเห็นอย่างนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับเราจะไปเปรียบเทียบกับพระปั๊มไม่ได้นะไม่ได้นะครับไม่ได้ ครับผม นี่เห็นไหมดู โลหะ ดูธรรมชาตินะมีแคนไซต์ขึ้นเนี่ยดูดิน ทุกอย่างนะเนื้อหาดูง่ายมากดูง่ายมากนะครับดูง่ายมาก นี่ ใต้ฐานเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากเลย นี่ รายการที่9ครับพิมพ์ B นะครับตัวนี้คือพิมพ์ B นะพิมพ์ B หน้าฝรั่ง ครับผมอยากได้พิมพ์ไหนก็ทักผมมานะครับไม่พร้อมวันนี้ไม่เป็นไรนะ พร้อมวันไหนทักมาได้นะสอบถามกันได้น้องตัวนี้แบ่งปันเท่าไหร่พี่อยากได้พิมพ์นี้อยากได้ พิมพ์หายากอย่างนี้มีไหมอะไรอย่างนี้นะถ่ายรูปขึ้นมาแคปขึ้นมาเดี๋ยวผมหาให้ที่ผมมีผมแบ่งปันให้หมดนะแบ่งปันด้วยใจนะเพราะเราช่วยกันผลักดันนะเราช่วยกันผลักดันเราช่วยกันเผยแพร่พุทธคุณของหลวงพ่อไปนะเหมือนกันนะครับเน้นก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนผมไว้ทัก ไลน์มาก็ได้ กดติดตามในไลน์ผมเนี่ยกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้ นี่กดติดตามไว้ยามเช้าๆผมมีมาแบ่งปันนะแล้วก็มาพูดคุยความคืบหน้าว่ากุนี้เป็นยังไงแล้วน้อง นี่กระแสเป็นยังไงอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ นี่พูดคุยกันได้ นี่คือรายการสุดท้ายรายการที่10ของวันนี้นะครับรายการที่10แบ่งปันได้เลยนะครับ นี่พิมพ์ C นี้ผมไม่แบ่งปันนะพิมพ์ C นี้ผมไม่ได้แบ่งปันนะเขาไม่ค่อยสวย ผมเอาไว้โชว์ก็แล้วกันผมมีองค์เดียวด้วยห่วงด้วย นี่มีองค์เดียวด้วยผมไม่ค่อยสวยนะเพราะหน้าตาเขาไม่ค่อยสวยเอาไว้พูดคุยกันเอาไว้แนะนำกันนะว่าพระนี่มีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C อย่างนี้ดีกว่านะ แต่ผมว่าไม่เหลือหรอกเดี๋ยวเขามีคนซื้อผมอีกแหละถามผมอีกแหละหายากไงมันมีน้อยไม่ค่อยเจอไง นี่ก็ถามความเข้ามาแต่เกิดยังไงผมทนไม่ได้ผมก็แบ่งอ่ะผมก็แบ่งนะแต่จริงๆแล้วผมไม่อยากแบ่งนะพิมพ์นี้อ่ะผมไม่อยากแบ่ง โอเค10รายการที่10สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับทุกท่านกดติดตามไว้แล้วก็พูดคุยกันนะครับนี่เช้าๆผมมีแบ่งปันกรุวัดพนมรอกทุกวันนะครับทุกวันเป็นหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับ นี่วัดหนองโพที่ท่านสร้างรูปหล่อลอยองค์ของท่านเนี่ยบรรจุกรุไว้ในกรุวัดพนมรอกในปี 2468 นะครับ นี่หาข้อมูลก่อนได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม